ครอบครัวตื๋งหนืด ตอนทายาทตึงหนืดตืดขั้นเทพ ตอนที่10เรียนรู้ความตึงหนืดก่อนวัยเรียน นี่อะไรลูก เนื้อถอดโฮโฮ อุยตายอ่านหนังสือได้แล้วหรือคะ ใช้ศึกษาวัยเรียน <laughs> ฉันให้ศึกษาก่อนวัยเรียนนะคะก่อนวัยเรียน ค่ะฉันจะช่วยอ่าน หนังสือให้ฟังบ่อยๆ ไม่นานลูกก็พูดตามได้ ไปการศึกษาก่อนวัยเรียนเธอเองไม่ต้องใช้เงิน ก่อนวัยเรียน คารุลองเลิกดูสิลูกคลานแตะแตะต่อแตะ เอื้อก เอียก เอียก เอื้อก เอ็กฟึบ ไอ ปล่อยซะดีๆหัวหน้าหีนะ อย่าทำให้การทดสอบ จิตวิญญาณตึงหนืดศักดิ์สิทธิ์น้อยลง ด้วยการทะเลาะกัน แค่นี้ก็ทดสอบอะไรดีอะไรได้แค่นี้หรือ จะบอกให้รู้ว่าการทดสอบ แม่นยำแค่ไหน เรื่องเกิด ที่สวนสาธารณะตอนลูก อายุเท่าคารุเด็กๆเป็นอะไรกันนะแอ โทรุเป็นอะไรจะลงเหรอ อ๋อจะเก็บขวดเปล่า เมื่อลูกมีเลือดถึงหนืดที่น่าภูมิใจจริงๆในแข่งขันหยิบเลยลูก โทรุต้องหยิบให้ก่อนนะ เขาหยิบได้ก่อนนะฉันอยู่แล้วเรื่องแข่งขันต้องยกให้ท่านโทรุสิ ฮารุหยิบขวดเปล่าส่วนโทรุไปแย่งไก่ที่หมาคาบผ่านมาสุดชีวิต อู อู แอแอเอ็ง ฮารุกลายเป็นตึงลือตึกขั้นเทพโทรุกลายเป็นตัวเขมือบรู้หรือยังว่าการทดสอบนี้แม่นยำแค่ไหนครับ ตอนนี้มั่นใจในการทดสอบแล้วน่าเสียดายที่คารุเหมือนโทรุปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้เพื่อให้ไม่มี ชะตากรรมเหมือนโทรุ เริ่มศึกษาความตึงหนืดก่อนวัยเรียนตั้งแต่บัดนี้ยาก ถ้าให้เริ่มศึกษาก่อนวัยเรียนคารุจะเป็นทายาทตึงดือตึกขั้นเทพเหมือนฮารุแน่นอน เขาจะเรียนอะไรได้ครับ ว่างี้นะ คิดว่าเราเป็นครอบครัวตึงดือที่มีชื่อเสียงได้เองหรือไง การศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นมากเฮือก แล้วก็ไม่ได้สอนอะไรที่พิเศษด้วย แค่ทำให้คารุคุ้นเคยกับวิถีชีวิต ตึงดือจากการเรียน แบบพ่อแม่และพี่ เหมือนการหายใจ เพราะใช้ชีวิตตึงหนืดอยู่แล้วโฮโหใช่แล้ว ง่ายๆแบบนี้ให้โทรุสอนคารุได้ไหมปึกปึก ผมจัดการเองครับ เซ็นชื่อที่สัญญาการศึกษาก่อนวัยเรียนสิ สัญญาหรอครับ ไม่มีอะไรหรอกเป็นการทำสัญญาพอเป็น พิธีให้คารุดู คารุพี่เท่ไหม ฮึฮึฮึ โทรุก่อนเซ็นชื่อได้อ่านสัญญาดีแล้วหรือเปล่าฟึบเอ๊ะเปล่า อ่านดูดีๆ สัญญาการศึกษาก่อนวัยเรียนของคารุอีก1 สัปดาห์ ถ้าคารุ ทำการทดสอบล้มเหลวอีก โทรุผู้รับผิดชอบการสอนจะถูก ลงโทษด้วยการให้กินข้าววันละ3 มื้อ โทรุอ้านี่มันอะไรกัน คารุเวลาทำสัญญาต้องอ่านให้ละเอียดนะลูก อย่าลืม เจ๊งแล้ว คนจะอยู่โดยกินแค่3 มื้อได้ยังไง พื้นฐานคือ5 มื้อ คนอื่นก็กินแบบนี้ อาหารว่างเหรอครับ ไม่มี ขนมไม่มี มื้อดึก no คารุนี่คือกระปุกออมสินของพี่นะ เป็นสิ่งที่จำเป็น การกระปุกออมสิน ควรขนาดพอดี จะได้รู้สึกสนุกกับการออมสินออมเงิน ใหญ่ไปยอมแพ้ได้ และมีท่าเป้าหมายจะทำให้ออมเงินได้ดีขึ้น นี่กระปุกไก่ทอดที่กระปุกพิซซ่า โอ้ ถึงเป้าหมายจะประหลาด ยังไงก็เป็นการสอน รู้จักไส้กรอกไหมอร่อยมากเลยนะ ถ้าอยากกินต้องออมหนึ่ง ออมเงินยืด สอนให้เป็นตัวเขมือบเหรอโปก คารุลืมให้หมดนะ แต่จำแต่ความสำคัญของการออมเงิน การออมเงิน ดูสิ แม่เตรียมสมุดเงินฝากเอาไว้ให้คารุแล้ว แม่จะออมเงินเอาไว้ให้จนกว่าคารุจะไปโรงเรียน จากนั้นลูกก็ออมเองมี300 บาทนะ จวบงำวึก ถ้าโทรุค่ะถ้าคารุไม่ผ่านการทดสอบจะเกิดอะไรขึ้นรู้ใช่ไหมจวบจวบครับ แง่ต้องรีบหาวิธี กริ๊งกริ๊งกลับบ้านกันเถอะ โทรุไปซูเปอร์มาร์เก็ตหน่อยได้หน่อยไหม ได้สิ แต่ต้องให้กินจนท้องอิ่มนะ งำงำแค่ดูความเร็วในการกินก็กลัวแล้วงำงำต้องกินให้อิ่มก่อนจะได้ไม่ซื้อเพราะความอยาก ฉันอิ่มแล้ว งั้นฉันกินของนายนะ ช่วยหน่อยนะโทรุ พาไปซื้อของกิน วางใจได้ครับคุณน้า ถ้าไปกับครอบครัวตื๋งหนืดจะได้เรียนรู้เศรษฐศาสตร์ และการประหยัดอย่างดี เขียนรายการของที่จะซื้อมาแล้วใช่ไหม แน่นอน จุดเริ่มต้นของการประหยัดใช่ไหม เริ่มกล่องนี้ปึกเดี๋ยวถ้ามีวันหมดอายุต้องหยิบจากข้างในซวบเขาที่มีอายุนานกว่าจะอยู่ด้านใน เห็นไหม อันนี้นานกว่าเมื่อกี้ตั้ง3 วัน โอ้จริงด้วย ผงซักฟอกต้องซื้อแบบเดิม แน่นอน ฮึกทำไม ที่บ้านทำใช้เอง ฉันปวดใจที่ต้องใช้เงินซื้อของที่กินไม่ได้แบบนี้ ผงซักฟอก ว้าว เหลือเงินเยอะกว่าที่คิดซะอีก ซื้ออะไรให้คารุหน่อยไหม กินไก่ทอดไหม ไก่ทอด ไก่ทอดหรือ ไม่ได้นะ เดี๋ยวฉันได้กินข้าวแค่วันละ3 มื้อ อย่าทำให้คารุชอบไก่ทอดคารุเลือกไก่ทอดในการทดสอบถึงหนึ่งงั้นหรอ เพราะเขาคิดว่าเป็นเศรษฐีแล้วเลยไม่หยิบเงินหรือเปล่า ฮะ คิดว่าเป็นเศรษฐีแล้ว คิดว่าเป็นเศรษฐีเพราะมีเงินเก็บ อือ ทางเงินทั้งหมดครับ งำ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  เอาเงินมาใช้ให้หมด จะได้ไม่เป็นเศรษฐีงับงับจวบจวบ เพื่อสอนจิตวิญญาณตึงหลือที่แท้จริง พี่ต้องกลั้นน้ำตากินไก่นะ เข้าใจไหมจวบอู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 จวบจวบจวบ งึกงึก เอ๊ะ มัมมัมฮึอึ เอื้อกแม่ครับคือว่าฟังผมก่อน บอกให้สอนความตึงดืดแค่ แต่เอาเงินน้องไปซื้อไก่ ตึงตึงตึง เพื่อทำให้คารุเป็นครอบครัวตึงหนือที่แท้จริงครับอาอูอาอู จับทั้งเงินทั้งไก่พร้อมกันมหัศจรรย์